เพนนีรีวิวจากสินค้าจริงมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ผ้าคอตตอน รุ่นใหม่นะคะ คุณลูกค้า ดีไซน์นะคะ เป็นผ้าคอตตอน ที่มี texture ในตัวเป็นลายตารางอะค่ะ คุณลูกค้า เนื้อผ้านะคะ ใส่สบายค่ะ คุณลูกค้า ผ้าไม่หนาและไม่บางจนเกินไปนะคะ มีซับในเย็บติดให้นะคะ ทรงคอกลมนะคะ คุณลูกค้า ทรงคอกลมและพับนะคะ น่ารักอะค่ะ แล้วก็มีกระดุมปลดได้จริงทั้งหมด มีการ งานปักด้ายสีดำนะคะ และมีเสียบระบายอะค่ะ ทรงแขนนะคะ ยาวประมาณ สิบหก นิ้วนะคะ ขอบแขนทำกว้างนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็จะมี กระดุม ปลดได้จริงนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ขอบแขนก็มีงานปักนะคะ แล้วมีการระบาย วงแขนทำกว้างค่ะ เพนนีใส่ไซส์ S อก สามสิบหก นะคะ คุณลูกค้า อกจริงเพนนีสามสิบสาม นะคะ สะโพก สี่สิบ ความยาวประมาณที่ ยี่สิบสอง นิดๆนะคะ สำหรับไซส์ S นะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมด หก ขนาดนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก ค่ะ สีที่เพนนีใส่นี่คือสีครีมนะคะ คุณลูกค้า สีนวลๆนะคะ ด้านหลังนะคะ เนื้อผ้าสบายใส่ระบายอากาศได้ดีอะค่ะ คุณลูกค้า มีทั้งหมด สาม สีนะคะ สักครู่ค่ะ ที่สองเป็นสีฟ้านะคะ ฟ้าอมเทานะคะ คุณลูกค้า ฟ้าอมเทานะคะ นี่นะคะ คอไม่แคบนะคะ คุณลูกค้า คอค่อนข้างกว้าง อันนี้ไซส์ S นะคะ กว้างกำลังสวยอะค่ะ คุณลูกค้า แล้วก็มีการพับ เป็นปกเล็กๆ จับจีบรูดระบายนะคะ กระดุมปลดได้จริงทั้งหมดอะนะคะ คุณลูกค้างานปักอะค่ะ แล้วเสียบระบาย ดีเทลไม่เยอะแต่น่ารักอะค่ะ คุณลูกค้า มีซับในเป็นผ้าคอตตอนเย็บติดให้นะคะ คุณลูกค้า สีสุภาพทั้งทั้งสามสีเลยค่ะ คุณลูกค้าไม่ได้ฉูดฉาดนะคะ ฟ้าจะเป็นฟ้าอมเทาอะค่ะ นี่นะคะ ลายตารางผ้า ลายผ้าจะเป็นมี texture ในตัวก็คือจะมีลาย ประมาณ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ สีที่สองสีส้มค่ะ สีส้ม สีจริง เป็นสีส้มอิฐ สีไม่แจ๊ด แล้วก็ไม่ได้สีสว่างนะคะ สีสีผ้าคอตตอนเป็นสีทึบอะค่ะ คุณลูกค้า ในวิดีโออาจจะดูแจ๊ดเกินไปนะคะ สีส้ม อิฐอะค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า TikTok สั่งซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ น้อมรับทุกออเดอร์ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม ชมรีวิวจากเพนนีนะคะ เพนนีรีวิวจากสินค้าจริงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ